ก็เรียนจบสูงอย่างนี้ ถ้าไม่ใช่ทำผิดกฎของบริษัทแล้วโดนไล่ออก ก็ใจแตก ท้องกลับมาไม่มีพ่อ
ลูก น้ำจ้ะลูก
ขอบใจจ้ะแม่ กำลังหิวน้ำเลย
ไม่ต้องไปสนใจขี้ปากชาวบ้านนะลูก
หนูไม่เก็บเอามาคิดหรอกจ้าแม่ ตั้งแต่หนูกลับมา หนูก็โดนว่าโดนนินทาทุกวันจนหนูชินแล้วล่ะจ้ะ หนูไม่สนใจ หนูแค่ได้กลับมาอยู่กับแม่ค่ะ หนูก็ดีใจแล้ว
จ้าลูก
แม่จ๊ะ พรุ่งนี้เราเอาของในสวนอะไปขายที่ตลาดกันนะจ๊ะ
จ้า
ไปกันนะคะแม่ ผักผลไม้สดๆจากสวนเลยจ้า ชมก่อนได้จ้า ผักสดๆเลยจ้า แม่ วันนี้ขายดีจังเลยอะ เดี๋ยวหนูไปแลกตังทอนที่ร้านเจ๊ข้างๆก่อนนะคะ เดี๋ยวหนูมาค่ะ
จ้าลูก ขายผ่าจ้า ขายผ่าจ้า
เท่าไหร่
ส่งออกเหรอคะ
ส่งลูกเรียนจบปริญญาป้าหมดไปเท่าไหร่ สุดท้ายก็กลับมาทำสวนขายผัก แต่ก็ดีใจกับป้านะ ที่มีคนกลับมาช่วย แต่ว่าไม่รู้ว่ากลับมาช่วย หรือว่ากลับมาเป็นภาระ
หืม ภาระอะไรเหรอครับที่รัก
ก็เรียนจบสูงอย่างนี้ ถ้าไม่ใช่ทำผิดกฎของบริษัทแล้วโดนไล่ออก ก็ใจแตก ท้องกลับมาไม่มีพ่อ
ป้าคนนี้สอนลูกสาวได้ดีนะ
คนในหมู่บ้านนี้นี่มันยังไงอะ ตั้งแต่ฉันกลับมา หาเรื่องดูถูกฉันสารพัด ดูถูกฉันคนเดียวอะฉันก็ทนได้นะ แต่เนี่ยถึงขั้นมาลุมดูถูกแม่ฉันด้วยอะ ฉันไม่ทนนะ ไหนใครมีปัญหาอะไรอะพูดมาเลย ฉันจะบอกให้ทุกคนรู้ไว้นะ ที่ฉันยอมออกจากงาน ทิ้งตำแหน่งผู้จัดการที่เงินเดือนสูงๆเพราะฉันมีแม่แค่คนเดียว ฉันต้องการกลับมาดูแลแม่ของฉัน ฉันอยากใช้ชีวิตที่เหลือกับแม่ของฉัน แม่ฉันแก่แล้ว จะให้แม่ฉันไปอยู่ในเมืองกับฉันน่ะ ก็คงไม่ไหว
ไม่ต้องพูดให้ตัวเองดูดี เอาแม่มาอ้าง อุ้มท้องกลับมาก็บอกเธอ เธอไม่บอกตอนนี้ เธอจะบอกตอนไหน พอถึงเวลาท้องก็โตขึ้น พ่อเด็กก็ยังไม่โผล่มา ถึงเวลานั้นจะอับอายกันไปใหญ่นะ คนเราอะวาสนาไม่เหมือนกัน ดูอย่างฉันสิ ได้สามีดี แล้วก็ได้พ่อของเด็กที่ดีด้วย เดินไปไหนอะก็มีแต่คนชื่นชม
หนูจีน่า อยู่ตรงนี้นี่เอง พี่ตามหาทั่วกรุงเทพเลย
จีน่า ลุงคนเนี้ยเป็นใครอ่ะ
จีน่าไม่รู้จักค่ะ
อย่าบอกว่าไม่รู้จักกันเลย น้องผู้ชายคนนี้คงเป็นแฟนใหม่ของจีน่าสิ แต่ทุกคนสบายใจได้นะครับ ผมไม่ได้มาก่อกวน เงินที่พี่ให้หนูจีน่าไว้อะพี่ไม่เอาคืนก็ได้ พี่ขอแค่ลูกในท้อง และนี่คือสัญญา
นี่มันอะไรกันจีน่า คุณสวมเขาให้ผมเหรอ คุณจะหลอกให้ผมเป็นพ่อของเด็กในท้องของคุณเหรอ
สวงคุณเข้าใจผิดแล้ว ลูกในท้องเป็นลูกของคุณนะ
ว่าผมไม่เอาผู้หญิงของคุณหรอก
โอ๊ย พี่ก็รีบมาทำไมเนี่ย จีน่าบอกแล้วว่าจะเซ็นให้
ก่อนที่จะมาดูถูกคนอื่น ช่วยศึกษาหาข้อมูลให้มันดีๆก่อนได้ไหม วันนี้ฉันจะประกาศให้ทุกคนที่นี่รู้ ว่าฉันไม่ได้ท้อง เรื่องแบบนี้เวลามันจะพิสูจน์เองว่าอะไรคือความจริง จีน่า แต่ฉันก็ยอมรับอย่างหนึ่งนะ ว่าเธอเนี่ยวาสนาดีอย่างที่เธอพูดจริงๆ ท้องทั้งทีอ่ะก็มีพ่อเด็กถึง2 คน ฉันขอให้เธอโชคดีนะ แม่เราเก็บร้านกันเถอะค่ะ ไปค่ะ